ฮันเน่ไอ้นี่เอวมันดี
แดมฟาร์มเหรอ
นั่นน่ะฟาร์มได้เสร็จอลักหน้าแล้วน่ะ
ตาย
เอ้ยกูวิ่งเลยกูวิ่งกำหมัดไปต่อย
ปัง
เฮ้ยเหี้ย โดนฟรีไอ้สัส เมื่อกี้นี่โอ้โหกูกำหมัดวิ่งสแมักดาวมาเลย เหี้ยเฟียก่อน โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผม nonnea นะครับโอ้โหมันช็อตรัวๆเลยว่ะ วันนี้ก็ฮีโร่ Gauntlet นะผม เป็นโหมด normal นะ เดี๋ยวว่าจะต้องซื้อ supply มาแล้วเนี่ยเจอทันเดอร์เนี่ย
เด็กติดจ้ะ ตาย เด็กเดินติดจ้ะ
rune ล่าง ทันเดอร์มีวาดส้มโอเคมาตัด rune บน เป็น normal item ก็คงเป็นปกติเพื่อน Steam Boots blink อะไรเงี้ย แดมฟาร์มคิดยังไงว่าแดมฟาร์มเจ็บนะเว้ย ถึงเป็น normal ก็เถอะ
Normal ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
มันฟาร์มยาก มันฟาร์มยาก normal แดม CM normal มันก็ไม่ควรฟาร์มเว้ยไม่ควรเอาไปเข้าป่า ทันเดอร์หน้าแหกไปแล้ว double ด้วยกู
ศัตรูหายไป
เอามาบน
เดี๋ยวกูลองอีกสักรอบไหมทันเดอร์เนี่ย
นอนกลาง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วทำไมอะทำไมอะ หมับเข้าให้อะหมับเข้าให้อะ มี double มี double ของกูพร้อมใส่อะ
ศัตรูหายไป
ดีนาให้หมด ก็จะเข็มทีมเรานี่ carry อย่างนั้นเลยนะ นี่ถ้ากูไม่เอา Gauntlet มานี่ไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย สัตว์วอร์กู
ลางหายหมด
มี ulti แล้วมี ulti แล้วแต่ mana พอเปล่าไม่รู้อันเนี้ย skill มันไกลจังวะทันเดอร์ ถ้าดึงยาวกว่านี้ได้เพื่อน
ช่วยไม่ได้
ลางหายหมดได้ไม่มาเลยนะ
โดนดึง
ล่างหายหมดแล้วมันบอกยังไม่มาเลยนะ ดูล่างว่ะ
บอกกูบอกมาแล้วอย่าครับอย่าครับอย่าประชดด้วย
เอออย่าประชดด้วยพี่เดชว่าอย่างงี้ป่ะ
พูดหลายรอบแล้ว
เออมันพูดหลายรอบแล้ว
ใครไปประชดมันตอนไหนวะ
เออมันบอกกู <laughs> พี่เดแม่งเปิดประเด็นไอ้สัส
เหี้ย สำคัญตัวเองเกิน
รอฮันเดอร์แล้วกูอะ มีหวาดปะวะ อุ้ยเฮียอยู่สองตัววะ ทันเดอร์กลับบ้านวะ เดวอลเลอร์เดวอลเลอร์เดินมาเป้า เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยดึงสั้น จบเลิก กูกลับไปกลางก่อนนะบอลเดี๋ยวยังไง ค่อย
อะไรจบเลิกคือ
วับซ้อนเอาไอ้เหี้ยวินวอล์กเดินตามเขาดึงอะโดนแน่นอนสั้น กูต้องอัพ
เออ
เดี๋ยวกูเอาดึงอัพดึงนำถามแม่ง ทันเดอร์หายนะเพื่อน นี่มาแล้วทันเดอร์
ศัตรูหายไป
เหลี่ยมเขาเยอะแล้วทันเดอร์เหลี่ยมเขาเยอะแล้ว เหมือนเขาแบบว่ามึงได้กูแค่2ตัวแค่นั้นแหละกันเล็ด วาดฟ้าอ๋อ ทันเดอร์ยังไม่6นะ เรายืนไปก่อนนะเพื่อนกลางเราติดวาร์ปซ้อนพอ มันเน้น1ว่ะทันเดอร์ รูนไหนวะไอ้เหี้ย ทันเดอร์6แล้วนะทำเลือดไว้ดีๆแล้วกัน
อ๋อเลือดกูเต็มตลอด
ไอ้แก้วว่ะล่างหายแก้วว่ะไม่รู้ไปไหนนะ
ใครกดโทรเฟซมา เพื่อนกูกดโทรมา
นนท์มันตินะ
อันติแล้วเหรอ
เออ
เห็นกูแล้วดิ ตัวจริงวะเนี่ยแซนนะ
จริง
เพื่อนแป๊บนึงผมขอปิดเฟซก่อน
กดโทรมาเลยเลย
เออเฮียกดโทรมาเลย กูอยากอ้อมหลังอะดันคีเข้าดิ
มินติ
อ้าวไอ้เฮียได้แล้วมั้งนะกูไม่ต้องเอ้ยเดี๋ยวกูเอาแดมให้ก็ได้ ตายยังตายแล้วกูไม่ต้องทำเฮียอะไรเนี่ยไปไม่ถึงไม่ทันด้วยเนี่ยวิ่งมาตีคลิป
กัด
วิ่งมาตีคลิปได้2ตัว กลับกลางดีกว่า ขอทักด่าเพื่อนสักที ด่าแล้วเรียบร้อย อ่ะบนเล่นกันต่ออีก
ไม่น่าเลยกู ตามดิแน่จริงมันก็ตามมา
วิ่งใส่แม่งเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เนี่ย มีวาดละฮะมีวาดละอยู่ๆวิ่งมาช็อตกูเนี่ย
วิ่งแล้ว
ข้างล่างได้อยู่แล้วล่ะ เกมนี้กูจะฆ่าแต่ทันเดอร์นะมันกูบอกไว้แค่นี้
<laughs>
ว่ากูจะเน้นอะเน้นเอามันอะ สมมติแบบไอ้นั่นวิ่งมาเลือดจะหมดแต่ทันเดอร์เลือดเต็มกูเอาทันเดอร์
เออเอาดิ
กูทันเดอร์ double ว่ะ งานดึงกูเวลแล้วเวล2แล้วเวล2แล้วเริ่มยาวหน่อยละ เขาน่าจะหวาดข้างบนเนี่ยมัน ข้างล่างนี่แหละ
เฮ้ย
กูมี warp อยู่อะเดี๋ยวรอดูจังหวะเดี๋ยวกูไปโอเคกำลัง warp เยอะมากเลยนะบอล สวยวิ่งมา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  ขอพุ่งมาหน่อย มีตัวจริงก็มานะ
มี
ตัวไหนวะไอ้เหี้ย
ตัวนี้แหละ ไอ้
ตัวกลางตัวกลางตัวกลาง ไม่มีกำหมัดวะ
ไม่เห็นน่ะโอ้โห
มึงดูดเลือดต้องดูดเลือด
มันจะลัดที่ทำเหี้ยอะไร
ระวังฮันเดอร์เอาอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น กูลองดึงมั่วๆดูไหม เฮ้ย
อยู่
ไอ้สัตว์แดมกูตัดปลาไปหาเลยเฮีย ใจเอ๋อ้าวไปแล้ววะ
นี่
ไปไหนแล้วเฮ้ยตัวไหนตัวจริงนะตัวหน้าสุดตัวหน้าสุดตัวหน้าเวล7 เวล7เวล 7
ตัวกลางตัวกลางไอ้นี่
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันผลักไม่ได้ เหี้ยไอ้นี่มันบังกูอะ เอาป้อมบน วิ่งฝ่าด้วยสัญญาณเก่า
กูวิ่งมาแลกเลือดนี่
กลางเว้ย ไม่มีใครดูเลย
วาร์ปยังไม่มียังไม่มีเฮ้ยบอลเล่นต่อ
ไอ้นนท์ ใช่
ใบพอ
ใช่ลง
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นนะเอาได้ไหมตีไปเลยมึงตียาวๆไปเลย
ได้
นู่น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  ตายห่าก่อนป้อมตี
คลิกไม่โดนไอ้เหี้ย
นั่นไงเรียบร้อย
มันคลิกไม่โดนน่ะ
ต้องใช้เดลิพัตติ้งตีเมื่อกี้
ไม่ใช่คลิกไม่โดนไอ้เหี้ยกูคลิกไปแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยมันกด A ลงพื้นเฉยเลย
มันเดินอ้อมมาเลย
มันกด A ลงพื้นน่ะ
ไม่มีอะไรเลยวะไม่มีอะไรแบบเลือดไม่มีเอ้ยรีเจน
เอ้า
ตามยาวๆแล้วผมกำลังมาเอ้าไม่ต่อ
เอาโถ เห็นไม่มาก็เลย
ก็ผมวิ่งมาอยู่เมื่อกี้
ไม่เห็นเอ้า
วาร์ปนะนนท์ตัววาร์ป
เอา
รู้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกินได้ต่อยทั้งมับหนึ่งนี่ตาย
โอ้ย กลางมาพี่ได้มา
มีแรงคลิปด้วย
เนี่ยไอ้เหี้ยมีหวาดวะแม่งไม่กล้าตี พี่เดเดินมาวะ
ศัตรูหายไป
เฮ้ยพี่เดแม่งเก่าจริงวะ ไม่โดนดึงด้วยวะ เฮ้ยพีดีเอลเดอร์อะบอล
เอาป่ะ
เอาป่ะพีดีว่าเอาป่ะได้หมดเลยเพื่อน นาน ได้เดโว
น่านเป็นชื่อจังหวัดจังหวัดนึง
ตีทีนึง เรียบร้อย
ตัวไหนตัวจริงวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
บัตรมาบัตรมาเร็วเร็วบัตรเร็ว
สกิลหนึ่งช่วย
กูไม่มีหนึ่งไม่มีหนึ่งกูจะได้บิงแล้วอย่าตายไม่อยากตาย
Hellborn Tower.
โอเค รอด
โอ้ยพกว้าหาพ่อมึง
กูจะ PK กูจะ PK กูจะ PK คลิปนี้เลยเฮ้ยมันตามกูแล้วไอ้สัตว์ อ้าวเหี้ยตัวจริงด้วย มาดิ มาดิ มาดิเอาเหี้ยเฮ้ยมันวับเอ้ย
We be under siege.
ได้อยู่ได้บิงแล้วหมายใครช็อตไอ้สัตว์
หนูตกใจไปหน่อย
เฮ้ยกูบิงปองกูเล่นอะไรดีวะบิงทวินเบดไหม
ดับเบิล
ไม่มีเอ้ยยังกูยังไปไม่ถึงอะกลับมาเติมอยู่
นี่เด็กเวน
ผมน่าจะเล่นเป็นทวินเบดนะมันแต่เอามือโยนก่อนเราเล่นเป็นกลาง
วาร์ปใส่หน้ากูเหรอเมื่อกี้
มือโยนทวินเบด
Hellborn Tower.
BKB น่าจะ perfect แล้ว แค่นั้นเอ้ยพอนะกูไป มึงเล่นอะไร
แค่นี้แหละกูไล่ฟาร์มให้เหลือตัวเดียวตัวเดียวหมด
<laughs> กวนตีนมัน
อันนี้ตัวเดียวอยู่แล้ว
ไอ้แต้มมันแดมมันอยู่นี่เมื่อกี้กูเห็นแบบๆนั่นไง
Dead men tell no tales.
ไก่ร้องว่ะ
กูโดนแล้ว
ต้ม จับต้ม
แล้วมายืนข้างห้องกูเลยนะแล้วร้อง
<laughs> พูดในเกมก่อนปะล่ะ เฮ้ยเพื่อนเล่นต่อป่ะ
กูโดนแล้วเฮ้ย
เออวิ่งอยู่ พอกูเห็นทันเดอร์
We are lily-livered leftovers. Take no prisoners. Let none survive.
ไม่มีกำหมัดว่ะ สัตว์โวตด โอเคตาย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโวก็ได้มาสัตว์มา ตีกูจังเลยอยากได้กูนักล่ะ มึงอยากได้กูนักเหรอ
Someone's all washed up.
ตีกูอยู่ด้านแหละเดี๋ยวโว งงดิพี่เดว่า งงดิ
ไม่ต้องตี
เก็บไว้ให้มันตวงดิมันจะได้ไม่มีฟาร์มมาเพื่อนปล่อยไว้ตวงดีแล้ว
เรียบร้อย
จะวิ่งก็วิ่งคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
ไม่โดนไม่โดนดีแล้วที่ไม่โดน
ไม่มีหมาสักตัว
ไอ้เหี้ยรูนั้นน่ะกดหยุดก็จบละ
เพื่อนเขาวิ่งกลับบ้านอยู่ว่าให้ช่วยไงวะกูก็เพิ่งว้า
กดรีเซ็ตกด
กูก็ช่วยกูก็วิ่งกลับนี่ไง
มา นี่โดนที่เรียกหมดสัตว์ กดเหตุก่อน ก่อนวิ่งมาในป่ากูเลยไหมมาซ้อนกูก็ได้ข้างบนนี่แหละเล่นบนดีกว่า ที่กูเห็นออฟอาร์ม โอ้ยคลิปเยอะมากเลย ตัวไหนวะ อ้าวไอสัตว์เรียบร้อย
โจมตี
ไปตีได้ไหมทีหนึ่ง กดเลเจนด์สักพักทันเดอร์อันติ
Regeneration.
เฮ้ยบอลคลิปมันมีคลิปสแต็กนี่เอ้ยไอสัตว์ล่อแม่งอยู่ไหนอะ ไม่ถึงใครเลยวะ
เอาดิวเลยดิ
สั้นนะไอ้เหี้ยเอ้ย บายได้ปะล่ะ มองไม่เห็นอีก ตรงเนี้ยมันสแต็ก3ชุดอะ กูอยากจะไปต่อยสักที เอาไหมบอลวิ่งเข้ามาเลยไหม ไอสัตว์
ดันป้อมอีกได้ไหม
ลาดไปเลยก็ได้ปะมันไม่มีคลิปให้ตีไอ้เหี้ย
ตีไปเลยตีไปเลย
มีคลิปรถทางไอ้เหี้ย
กูลาดไปแล้วอะ
ไอ้กูเห็นอยู่ตัวจริง
แต่ก่อนกูเลือดหมดเฮ้ยลักหน้าบิงว่ะ
Illusion.
ตัวไหนวะ กูหมดแล้วว่ะบอล มีแต่ตีธรรมดาบ้าไปนี่ว่ะ ไอ้นี่มาข้างหลังวะมึงต้องตีกูก่อนอะ ไม่มีสกิลว่ะ กลับแล้ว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 กูกลับมันมีวาร์ปแปลว่าข้างบนเนี่ยกูจะวาร์ปเนี่ยกลับก่อนอ้าวไอ้เหี้ยแซนตัวจริงแล้วเนี่ย เฮ้ยตัวจริงตัวจริง ไปคลิปบนดีกว่าคลิปบนเพียบเลย ทำเป็นทวินเบสแล้วเพื่อนผม เกมนี้แม่งบวกไม่พักเลย ทันเดอร์กูเป็นไงวะ 1-3
ทิ้งไว้ทิ้งไว้จะไปตีทำไมอ่ะ
ไอ้นี่ไม่จำไม่จำโซไม่จำ
เอา
ลองของ ตัว
Fubar, dude.
รอเล่นกลางก็ได้ไป เนี่ยไอ้เหี้ยคีสแต็กเอ้ยเดโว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 เอ้ยทันเดอร์กูเปลี่ยนเป้าหมายเอาทันเดอร์แทน ปอนเอา
กูเอา
ยังจะกัดกูอีกนะ
Someone's all washed up.
ครับพ่อจบอะ
เอาป้อมกลางมาเลย กูขอดูรูมบนแป๊บนะก่อน
เงียบเลยไก่เวน
น่าจะเป็นเกมไวแหละมันเขาอันนี้แล้วแหละ
ไม่น่าไหวนะ
แต่ก็นานอยู่
ฮีโร่แม่งโกงนะ
แต่เราก็ทำเขารัวๆผมมีบิงผมก็ทำรัวๆมันเป็นแซนไอเนี่ยแซนทันเดอร์
ฮีโร่ทีมมันโกงนะไอ้นนท์
The Legion have plundered a Hellborn tower.
เป็นแซนทันเดอร์จริงๆมันโกงอะ แดมแค่วาด
บอล
เฮ้ยเอาอามอยู่กลางว่ะ ไม่มีอันติ ปักหวานนะ
แซนทันเดอร์แซนไม่มีของก็ทำอะไรไม่ได้ละ กูมา ฆ่าเดี๋ยวเลยต่อ
นี่ต่อยไปทิ้ง
ฆ่าแดมนะ
ใครก็ได้
Take no prisoners!
กูไม่มีอะไรช่วยมึงว่ะบอล
ไล่ตีมันให้หน่อยเลือกกูดิ
Four wipeouts in a row.
เออ อ่ะต่อยให้แล้วมาตีเดโวได้ปะเนี่ย
เอาแซนแม่ง
ตัวไหนวะ
ตัวหน้า ไอ้ไม่ใช่วะอ้าว
อ้าวเรียบร้อยตัวกลางไอ้เหี้ย
อีเวนนี่ตลอดเลยดึงกูเนี่ยนะ
กูเลือดหมดว่ะ
The Legion have plundered a Hellborn tower.
กลับนะกูกลับนะ
ระเบิดแม่งเลยรำคาญร่างปลอมละ
<laughs> เอาเบอร์ร่างปลอมแม่งเลย
เออ
กูรอให้ลงหน้ามึงฟังกูเลย กูคนเดียว เก็บหมด
เอาวะพี่เดียวคนเดียวเก็บหมด
คนเดียวเกมหมดเลยบอกล้างหน้ารอซ้อนทำที่อะไร ได้แล้วเบิดเอ้าไอ้เหี้ย เอ้า
เอาแม่งเนี่ยเอาแม่งเอาแม่งนี่เพื่อนโดไซแม่ง ดูลักหน้า ไอ้เหี้ยบิงไม่ได้ กูเอามึงไอ้สัตว์กูเอามึงกูเอามึง แซนตัวไหนไม่รู้
กูเหี้ยมึงตีเหรอนั่นน่ะ
เตะเตะต่อเลยเอาได้เพื่อน
กูมา
จะยอมไกลๆก็ตายแล้ว
เออ
เออ
ตัวเดียวบอล
สามที
ไปแล้วกลับมามีวาดมีวาดมีวาด
มีวัด
ตัวนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
คิวได้ก่อนมั้งเลือดเพิ่ม ได้ไหมนิดเดียว
จะได้เลือดอยู่แล้วโอ้โห
ตาย
ได้
เออตายอยู่ ไม่มึงทำเป็น3-4ไปเลยบอลมันได้เผาแรงๆนี่รักหน้ากู หันไปตีด้วยเป็นไงล่ะหันไปตีด้วย
มามามาล่อมาล่อมา แกล้งเดินมาเออแกล้งเดินมา โอ้ยสัตว์ใส่กูหิวแล้ว เหรอ
แล้วหน้าหันมาตีนี่กูว่าร้องอ่ะรู้แล้วบอก
หาต่อเลย พี่เดย์แบบมึงกูสามารถช่วยมึง
งอนเดินเลยซ้ำกูบอกเลย
<laughs> งอนเลิกออกเกม <laughs> น่าเรียบร้อยซื้อเกิด
ซื้อเกิดเลยวะ ซื้อเกิดเลยวะไอสัตว์
อันติอ่ะ
มาเตียนเลยนะ
ไอสัตว์แดมมึงไปไหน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 
ต่อเลยต่อเลยเพื่อนต่อเลยกูแทงให้
Someone's all washed up.
กี่ตัวไว้เฮียมึงจะแทงให้เนี่ย ทำมาเก็บเฮดมาวิ่งถลนผ่านหน้ากู รอซ้อมพีเด มึงวิ่งมาได้บอลพีเดโดนแล้ว
เดี๋ยวก่อน แต่ลง กูมา
ตัวไหนวะไอ้เหี้ย
Someone's all washed up.
บินอยู่
กูรอให้เผื่อมันเล่นต่อ กูวิ่งมั่วๆดูแม่เหี้ย ขอดูรูนแป๊บแล้วกัน ทำ BKB ดีกว่า
ระวัง
แซมมันเริ่มตีเจ็บแล้วทันเดอร์คาวมันเนี่ย จะดับเปิร์กด้วย กูว่าข้างบนมันอาจจะมีหว่าแล้วบอล กูก็ไม่ได้ปักบนเนินด้วยเดี๋ยวโดนแก้ไง
อ๋อได้ป่ะเพื่อนจบเลยฝ่าเดี๋ยวมาเล่นกับมัน
ปอนกูจะล่อหน้าแดมแล้ว
เอาดิ เอามามอยู่ด้วย
ไอสัตว์เอ้ยรักเพื่อนอีกแล้วรักเพื่อนอีกแล้วต่อยคีบแม่ง
เพื่อนอ่ะน้อง
รักเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนนะรักเพื่อน
บอกมาเลย
ตีศาสตร์แม่งเลย
ตัวไหนวะนะตัวหน้าเฮียไปไม่ได้วะบอล เฮียเห็นกูก็อยากไปฆ่ามันนะ มันมีแต่ตัวเคลียร์คีป่ะ อ้าว
ดึงอ้าว
อ้าวโทษ
โอ้โหเพื่อน
Walk the plank. The Legion have plundered a Hellborn tower.
กูจะวิ่ง ไปต่อยทันเดอร์ บิงว่าแดม ไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไง
ตอนที่กูใบเฮ้ย
เออตีก่อนกูตีแหลกก่อน
A Hellborn barracks has been sacked.
ให้รักหน้าตีเดี๋ยวมันกัดนะ
A Hellborn barracks has been sacked.
ดันกลาง
ที่ทันเดอร์มันน่าฆ่า แล้วช็อตโดนกูด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งดึงโดนพีเดปล่อยพีเดเอาไปเลย ตัวไหนวะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้เหี้ย ตัวไหนวะไอ้สัตว์ต่อยแม่ง เอามันให้ตายเอามันให้ตายเออไอ้เหี้ยกลับบ้านก่อนนะกูเนี่ย แดมมันจะเข้าแดมจะเข้ากูแดมจะเข้ากู เออ
เฮ้ย <laughs>
ดุว่ะดุว่ะกูกลับไปดูรูนแป๊บรีเจนทีดิ จบได้ไอ้เหี้ยไปจบเลยไปกลางก็ได้ไปน่าจะไม่มีอะไรแล้วตอนนี้คือเล่นกันสนุกสนุกแล้วตอนนี้
ไอ้เฮียคีปมันตีคนละตัวทำเฮียอะไรตีคน
มานี่มานี่ไอ้หนุ่ม
Four wipeouts in a row. Getting axed. Sweet
กัดตัวละคีปพอ
Prisoners! What an ass clown. Survive! A Hellborn barracks has been sacked.
รูนบนยังไม่ได้ตัดแป๊บ เฮียทันอีกรูนปะวะ
ปล่อยมาเล่นสองตัว ดูแดมสายโหดอีกแล้ว
แดมกูบิง ไปบนต่อแล้วกู มึงโหดกันจังวะ ลักหน้ากูบอกกูไม่สนแล้วกูดันป้อม <laughs> พี่เดย์กูเกมเมื่อกี้มันเจอกันเรื่องไงวะ
ไหนดู
มองพี่เดย์กูแค้นๆไงไม่รู้เนี่ย โหสโลโดนหมดเลย ฮะเนี่ย
เอาดิ
โชว์ว่าวบ้างอะโชว์ว่าวอะโชว์ว่าวคืนนะ
ตามไฟตอนตีนั้นไม่โดน มึงแน่ใจว่ามึงมาการทางนี้ทางเดียวมึงดูป้อมดิเฮ้ย
<laughs> บ้านจะแตกอะพี่เดเล่นแล้วพี่เดเล่นแล้ว
กลัวอะไรกันวะ
Plundered a Hellborn tower.
ถามพวกมึงจริงๆ เถอะเดี๋ยวกูเปิดให้เนี่ย ไอ้เหี้ยแต่มีอะไรน่ากลัววะ
Take that, you son of
เต็มหน้า ไปไหนมึงไปไหน
เนี่ย เออ กลัวอะไรวะไอ้เหี้ยถ้ากูเปิดให้
อ้าวเฮียป้อนยังไม่แตกเหรอ
มึงเอาไฮเปอร์
The Legion have plundered a Hellborn tower.
เติมยาก่อนชิวๆเอาบ้านแตกแล้วเนี่ย
ตีก็แหลกอะ
กูตีบ้านแล้วไอ้เฮียไม่ตีแล้วแหลกอะ
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ไปไอ้เหี้ยทันเดอร์ไอ้
น่าจะไม่มีอะไรแล้วเพื่อน ไปเกมนี้กันเลดประมาณนี้ normal เฮีย20คิว20เลยเหรอวะ ไอ้นี่ก็ไม่ช็อต ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นใจผมด้วยเจอใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
Someone's all washed.